นางสาวนิสากรจึงเจริญธรรมอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการร่วมงานเปิดตัวนวัตกรรมชุด PPE ฝีมือคนไทย มาตรฐานสากล ที่จัดโดยองค์การเภสัชกรรมร่วมกับเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชน สร้างนวัตกรรมการผลิตชุด PPE จากเส้นใยรีไซเคิลตลอดห่วงโซ่อาหารอุปทาน PPE Innovation Platform นวัตกรรมชุด PPE ฝีมือคนไทยมาตรฐานสากล ที่สามารถป้องกันเชื้อและการซึมผ่านของน้ำที่มีแรงดันที่ระดับ 3 ซักซ้ำได้มากกว่า 50 ครั้ง พร้อมกันนี้ยังได้มีการร่วมกันรับมอบชุด PPE จำนวน 500 ชุด จากบริษัทอินโดรามาเวนเจอร์จำกัดมหาชน บริษัทไทยแทฟฟิต้าจำกัด เพื่อกระจายส่งให้บุคลากรทางการแพทย์ โดยมีนายแพทย์โสภณ เมฆธน ประธานกรรมการองค์การเภสัชกรรมเป็นประธานแถลงข่าว โอกาสนี้อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการได้กล่าวว่ากรมวิทยาศาสตร์บริการ มีภารกิจเป็นหน่วยงานที่พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคุณภาพของประเทศ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศไทย โดยจากการศึกษามาตรฐานที่เกี่ยวกับการผลิตชุด PPE ตามมาตรฐานสากล โดยการผลิตชุด PPE ในประเทศไทยถือว่ามีมาตรฐานเทียบเท่าในระดับสากล ซึ่งกระบวนการมีการทดสอบผ่านภาคีเครือข่ายห้องปฏิบัติการ ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยสามารถที่จะผลิตชุด PPE Recycle Level 3 โดยใช้เส้นด้ายที่ผลิตจากขวด PET Recycle 100% เป็นครั้งแรกได้สำเร็จ และได้กำหนดมาตรฐานของประเทศไทยเอง โดยการยกร่างมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุปกรณ์หรือมอก.มาเป็นเกณฑ์กำหนด ซึ่งการพัฒนาชุด PPE ให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานสากลนั้น จะเป็นการช่วยส่งเสริมในเรื่องของการส่งออกไปยังต่างประเทศ และสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศต่อไป